นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สัตว์ที่เข้าใจยากที่สุดในโลก นั้นเพราะนกชนิดนี้พบได้ที่บึงบอระเพ็ดเฉพาะหน้าหนาวเพียงแห่งเดียวในโลกเท่านั้น ไม่มีแม้แต่ภาพถ่ายตัวเป็นๆหรือในธรรมชาติของนกชนิดนี้ และมันก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ปี 1980 โดยเหตุนี้ข้อมูลของนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรส่วนใหญ่จึงเป็นการอนุมาน ข้อมูลที่แท้จริงจึงยังไม่แน่นอนและอาจจะไม่มีวันที่จะเข้าใจได้มากกว่านี้ ต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องราวของนกชนิดนี้ให้ฟังกัน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรคืออะไร นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรหรือนกนางแอ่นตาพอง มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Pseudochelidon sirindhrae จัดเป็นนกที่อยู่ในสกุลของนกนางแอ่นแม่น้ำ ซึ่งอยู่ในวงของนกนางแอ่น และนกในสกุลนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน2ชนิดเท่านั้น โดยอีกชนิดก็คือนกนางแอ่นแม่น้ำแอฟริกา มันเป็นนกที่ผสมพันธุ์และวางไข่อยู่ตลอดเส้นทางของแม่น้ำคองโกและแม่น้ำสาขา ส่วนสถานะของนกชนิดนี้ก็ดีกว่านกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรอยู่เล็กน้อย มันเป็นนกที่ยังไม่ทราบขนาดของประชากร แต่คาดว่าจะเหลือน้อยเต็มที เนื่องจากในช่วงก่อนปี 1950 นกนางแอ่นแม่น้ำแอฟริกาก็ถูกจับเพื่อนำมากินเป็นจำนวนมาก แถมแหล่งวางไข่ก็ยังถูกทำลายไปมากเช่นกัน ทั้งนี้นกนางแอ่นแม่น้ำทั้งในเอเชียและแอฟริกา จะต่างกันที่ขนาดของปากและตา แสดงให้เห็นว่าพวกมันมีการกินอาหารที่แตกต่างกัน นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรอาจจะกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่า ในขณะที่นกนางแอ่นแม่น้ำแอฟริกาจะมีปากที่กินเหยื่อขนาดเล็กกว่า ประวัติการพบนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรถูกพบในปี 1967 โดยนักวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พวกเขาได้ดักจับนกนางแอ่นจากบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อศึกษาเรื่องการอพยพย้ายถิ่นของสัตว์ต่างๆ จนในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ปี 1968 คุณกิติทองลงยาก็ได้สังเกตเห็นนกตัวหนึ่งที่แตกต่างจากนกนางแอ่นชนิดอื่นที่จับได้ นกตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่านกนางแอ่นทั่วไปมาก ขนเป็นสีดำขลับ ตามีวงขาวและใหญ่ ปากและสะโพกสีขาว หางกลมมน หางคู่กลางมีแกนยื่นยาวออกมาอย่างชัดเจน จากการตรวจสอบขั้นต้นไม่สามารถจำแนกชนิดของนกชนิดนี้ได้ คุณกิติจึงเก็บตัวอย่างของตัวเบียน เห็บ เหาและไลของนกชนิดนี้ส่งไปให้กับสถาบันสมิธโซเนียน เพื่อให้ช่วยตรวจสอบวิเคราะห์หาชนิดของนกดังกล่าว ผลที่ได้มาคือ มันมีเหาชนิดเดียวกับนกนางแอ่นแม่น้ำในสกุลซูโดเคริดอน ซึ่งพบในแถบลุ่มน้ำคองโกของแอฟริกา หลังจากนั้นก็ได้ทำการเปรียบเทียบลักษณะอวัยวะภายในของนกตัวนี้กับตัวอย่างของนกนางแอ่นน้ำแอฟริกา พวกเขาก็พบว่านกตัวนี้จะต้องเป็นนกในสกุลของนกนางแอ่นแม่น้ำอย่างแน่นอน ดังนั้นนกที่ค้นพบที่บึงบอระเพ็ดจึงต้องเป็นนกชนิดใหม่ของโลก เมื่อมีการยืนยันว่านี่คือนกชนิดใหม่ นักปักษีวิทยาของเมืองไทยต่างก็มีความเห็นว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพพระราชสุดา ซึ่งเป็นพระยศในขณะนั้น ทรงเป็นผู้ที่สนพระทัยในเรื่องธรรมชาติวิทยาของเมืองไทยเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงขอพระราชทานนามมาตั้งชื่อให้กับนกชนิดนี้ว่า นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ต่อไปมาดูลักษณะของนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นนกนางแอ่นขนาดกลาง มีความยาวจากปากจรดหางประมาณ 12-13 เซนติเมตร ความยาวเฉพาะหางมากกว่า 9 เซนติเมตร ลำตัวมีสีดำสนิท มีเหลือบสีน้ำเงิน เขียวเข้มบางส่วน บริเวณสะโพกมีสีขาว บริเวณหลังมีสีดำเหลือบน้ำเงินหรือสีเขียวเข้ม หัวมีสีเข้มกว่าหลัง บริเวณคางมีกระจุกขนสีดำคล้ายกำมะหยี่ไปถึงหลังส่วนบน ปีกสีดำ หางสีดำเหลือบเขียว ขนหางมนกลม ขนคู่กลางมีแกนยื่นออกมาเป็นเส้นเรียวยาวประมาณ 10 เซนติเมตร และที่ปลายจะแผ่ออกเล็กน้อย ในอดีตชาวบ้านในบริเวณที่ค้นพบเรียกนกชนิดนี้ว่านกตาพอง เนื่องจากที่บริเวณขอบตาของนกมีวงสีขาวล้อมรอบ จนดูเป็นขอบตาสีขาวกลมๆพองๆที่เห็นได้อย่างชัดเจน มีในตาและม่านตาสีขาวอมชมพูเรื่อยๆ ปากกว้างสีเหลืองสดแกมเขียว มีแต้มสีดำรูปโค้งที่ปากบน ขาและเท้าใหญ่มีสีชมพู ไม่ส่งเสียงร้องในฤดูหนาว และเสียงร้องในช่วงผสมพันธุ์ก็ไม่ทราบเช่นกัน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบชีววิทยาการขยายพันธุ์ของนกชนิดนี้ แหล่งผสมพันธุ์วางไข่ของนกชนิดนี้ยังไม่มีการค้นพบ จึงไม่ทราบชีววิทยาการขยายพันธุ์ของนกเลย แต่คาดกันว่ามันน่าจะคล้ายกับนกนางแอ่นแม่น้ำแอฟริกา โดยจะทำรังตามโพรงบริเวณตลิ่งทรายริมแม่น้ำ วางไข่ชุดละ 2-3 ฟอง อาจจะเป็นเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม คาดว่าน่าจะทำให้เสร็จก่อนฝนจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น แต่เพราะความแตกต่างทางกายวิภาคของรูปร่างเท้าและขาทำให้รู้ว่านกชนิดนี้ไม่สามารถขุดโพรงได้ ในฤดูหนาวพบว่านอนอยู่ในฝูงของนกนางแอ่นชนิดอื่นๆ ที่เกาะอยู่ตามใบอ้อและใบสนุน บางครั้งก็พบอยู่ในกลุ่มของนกกระจาบและนกกระจาบปีกอ่อน สรุปคือตอนนี้เรารู้เพียงแค่นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรพบในบริเวณบึงบอระเพ็ดเท่านั้น แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นนกอพยพหรือไม่ และหากเป็นนกอพยพจริง เราก็ยังไม่ทราบที่มารวมทั้งพื้นที่แหล่งผสมพันธุ์วางไข่ก็ยังไม่เป็นที่ทราบกัน อาจจะเป็นหุบเขาที่มีแม่น้ำไหลผ่านอย่างในภาคเหนือของประเทศไทย หรือทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน ส่วนสถานภาพในปัจจุบันของนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรถูกกำหนดให้เป็นนกเฉพาะถิ่นที่พบได้เพียงแห่งเดียวในโลกคือที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ มีรายงานการพบครั้งสุดท้ายปี 1980 และนกชนิดนี้ก็ถูกจัดให้อยู่ในสถานะสูญพันธุ์ แต่ในบางแหล่งข้อมูลให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต และนอกจากนี้นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรยังจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยอีกด้วย สุดท้ายการสำรวจเพื่อค้นหานกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทั้งในบึงบอระเพ็ด การสำรวจที่แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน ในปี 1969 มีการสำรวจที่แม่น้ำวังทางตอนเหนือของประเทศไทย จนในปี 2004 ก็มีรายงานการพบเห็นที่กัมพูชาแต่ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ต่อมาปี 2008 มีการสำรวจโดยใช้เรือเร็ว และไปสัมภาษณ์ชาวบ้านในกัมพูชาที่อาศัยอยู่ใกล้บริเวณตำแหน่งที่พบเห็นดังกล่าว แต่ก็ไม่พบหลักฐานเชิงบวกใดๆ และนักวิจัยยังระบุว่าพื้นที่แถบนี้ยังอยู่ในสภาพย่ำแย่มาก นอกจากนี้ยังมีการสำรวจบริเวณแม่น้ำในภาคเหนือของประเทศลาว แต่ก็ไม่พบร่องรอยของนกชนิดนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นนักวิจัยก็หวังว่าจะมีนกชนิดนี้หลงเหลืออยู่ที่ไหนสักแห่งในประเทศจีน และนอกจากนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรยังมีอีกชนิดที่หายากสุดๆ และช่วงหลังๆก็พบได้ที่ประเทศไทย นั่นก็คือนกพงปากยาว ซึ่งเป็นนกที่ได้ชื่อว่านกที่มนุษย์รู้จักน้อยที่สุดในโลก มันเป็นที่รู้จักจากตัวอย่างเพียงตัวเดียว ซึ่งพบในประเทศอินเดียเมื่อปี 1867 และหลังจากนั้นก็ไม่เจอมันอีกเลย จนคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่แล้วในปี 2006 ก็พบนกชนิดนี้ในประเทศไทย และการพบครั้งล่าสุดที่ได้รับการบันทึกก็คือในบึงบอระเพ็ด และถึงแม้จะพบตัวอย่างใหม่ แต่นกชนิดนี้ก็มีความลึกลับและปริศนาอีกมากมาย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัตินกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย